สวัสดีครับทุกท่าน และ FC ช่องไทย p.channel นะครับ วันนี้พบผมในเรื่องการไล่ยุงและการไล่แมลงศัตรูพืชที่ต้นพืชนะครับ การไล่ยุงทุกชนิดนะครับ เมื่อเราเข้าสวนมารกๆส่วนมากจะมียุงมากัดตัวเรานะครับ ตามแขนบ้างตามขาบ้างนะครับ แต่ถ้าเรามาเจอพืชชนิดนี้นะครับ สามารถป้องกันยุงได้ และเรายังนำไปไล่ศัตรูพืชที่ต้นพืชเราได้ครับ พืชชนิดนี้คืออะไร เดี๋ยวเข้ามาดูกันเลยครับ พืชชนิดนี้แถวบ้านผมเรียกว่าต้นสาบเสือหรือใบสาบเสือนั่นเองครับ ต้นสาบเสือหรือใบสาบเสือนี่นะครับ สามารถไล่ยุงได้ดูสิครับใบหยักๆแบบนี้นะครับจำไว้ให้ดี เมื่อเราเข้าป่ามาแล้วนะครับ ต้นสาบเสือหรือใบสาบเสือแบบนี้สามารถไล่ยุงได้ เพราะว่ามีกลิ่นเฉพาะตัวนั่นเองครับ และมีน้ำมันสามารถไล่ยุงได้เป็นอย่างดีเลยครับ เราเข้าป่าเข้าสวนมา ถ้าเราเจอต้นสาบเสือแบบนี้นำไปขยี้ตามตัวเรานะครับ หรือว่าตามแขนขาเรา ยุงเมื่อได้กลิ่นของต้นสาบเสือหรือใบสาบเสือนะครับ ก็จะไม่มาเข้าใกล้ตัวเราอีกต่อไปเลยครับ และป้องกันยุงได้ผลดีเลยครับ และในการไล่แมลงศัตรูพืชที่ต้นพืชนะครับ ก็สามารถใช้ต้นสาบเสือหรือใบสาบเสือที่มีกลิ่นเฉพาะตัวและมีน้ำมันนะครับ ในการไล่แมลงศัตรูพืชที่ต้นพืชได้ผลดีเลยครับ และในการไล่ยุงเมื่อเราเข้าสวนมานะครับ เราเพียงเด็ดยอดของต้นสาบเสือหรือใบสาบเสือแค่นี้นะครับ และทำการขยี้ไปที่แขนขาของเรานะครับ แบบนี้ยุงจะไม่เข้าใกล้ตัวเราเลยครับ เพราะว่ากลิ่นเฉพาะตัวของต้นสาบเสือหรือใบสาบเสือนะครับ จะไล่ยุงได้ผลดี ยุงจะไม่เข้าใต้ตัวเราเลยครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการไล่แมลงที่ต้นพืช ใช้แบบไหนสำหรับต้นหรือว่าใบสาบเสือแบบนี้ครับ การไล่แมลงจากใบสาบเสือ ใบสาบเสือจะมีกลิ่นเฉพาะตัว และยังมีน้ำมันในใบสาบเสือสามารถไล่แมลงศัตรูพืชแบบได้ผลดีเลยนะครับ เราจะมาใช้ร่วมกับ 3 ตัวนี้เลยครับ คือน้ำเปล่าจำนวน 1 ลิตร ยาสีฟันที่มีสูตรสมุนไพรนะครับ สมุนไพรทุกชนิดสามารถไล่แมลงศัตรูพืชที่ต้นพืชแบบได้ผลดีเลยนะครับ และเราจะมาใช้ร่วมกับสารจับใบคือน้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานจะไปช่วยทำสารจับใบแบบได้ผลดี และไล่มดแมลงได้ผลดีจากน้ำยาล้างจานเลยครับ เราจะมาทำสูตรไล่แมลงจากใบสาบเสือกันเลยครับ โดยการทำแบบนี้เลยครับ เมื่อเราได้ใบสาบเสือมาแล้วนะครับ หรือว่าต้นสาบเสือเรามาทำเด็ดใบออกมาเลยครับ เราใช้จำนวนมากมดแมลงศัตรูพืชทั้งหลายนะครับก็จะหายไปแต่ถ้าเราจะไล่แมลงที่ไม่จำเป็นมากเราก็ใช้จำนวนน้อย ขยี้เข้าไปแบบนี้เลยครับกลิ่นของใบสาบเสือและน้ำมันที่อยู่ในใบสาบเสือจะช่วยไล่มดแมลงศัตรูพืชแบบได้ผลดีเลยครับ ขยี้ให้กลิ่นของใบสาบเสือออกมาเยอะๆนะครับและน้ำมันที่อยู่ในใบสาบเสือจะได้ออกมาไล่แมลงศัตรูพืชแบบได้ผลนะครับขยี้เข้าไปแบบนี้เลยครับเมื่อละเอียดแล้วนะครับหรือว่าแหลกๆแบบนี้แล้วเราจะใส่ภาชนะเลยครับ และเราจะมาใช้ร่วมกับยาสีฟันที่มีสูตรสมุนไพรอยู่ในนี้นะครับสูตรสมุนไพรนี้นะครับสามารถไล่แมลงศัตรูพืชได้ผลดีเลยครับเราจะใช้ยาสีฟันประมาณ1 นิ้วนะครับหรือประมาณแค่นี้ครับเห็นไหมครับ และเราจะเทน้ำเปล่าลงไปก่อนครับก่อนที่จะใส่น้ำยาล้างจานนะครับ เราจะนำมือลงไปขยำ เมื่อเราเข้าสวนมานะครับเราไม่มีอะไรมาไล่ยุงนะครับและไม่มีอะไรมาไล่แมลงศัตรูพืชเราใช้ใบสาบเสือแบบนี้นะครับมีแน่นอนครับเพราะว่าใบสาบเสือจะขึ้นทั่วไปนะครับตามสวนตามนาต่างๆนะครับและเมื่อเราขยำใบสาบเสือจนเข้ากับน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะนำใบสาบเสือขึ้นมาเลยครับและเราจะใส่น้ำยาล้างจานลงไปเลยครับ น้ำยาล้างจานเราจะใส่ไปประมาณ1ช้อนชานะครับ เราใช้มือเรานะครับขยำเลยครับ เพื่อให้ทุกอย่างเข้ากันดีเพราะว่าเราเข้าสวนมาส่วนมากเราก็จะไม่มีอะไรมานะครับเราก็ใช้มือเรานะครับแทนทุกอย่างได้ครับ เสร็จแล้วเราเทใส่กระป๋องป๊อกกี้หรือกระป๋องฉีดพ่นเลยครับเพื่อผสมกับน้ำเปล่าที่เราใช้อยู่จำนวน1 ลิตรครับ เสร็จแล้วเราเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะครับก่อนจะนำไปไล่แมลงศัตรูพืชที่ต้นพืชกันนะครับ สูตรไล่แมลงจากใบสาบเสือสามารถใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบไม้กินผลไม้ยืนต้นแม้กระทั่งดอกไม้ประดับเราก็ฉีดพ่นได้ครับไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชและตัวเราเองด้วยครับมดแมลงศัตรูพืชเมื่อได้กลิ่นของใบสาบเสือและส่วนผสมที่เราทำน้ำยาในการไล่แมลงศัตรูพืชจากใบสาบเสือนี้นะครับก็จะหนีหายจากพืชผักของเราเลยครับ ในการฉีดพ่นเราจะฉีดพ่นตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำนะครับเพราะว่าแมลงศัตรูพืชจะรบกวนต้นพืชของเราตอนช่วงเย็นนั่นเองครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ในการนำใบสาบเสือมาไล่แมลงศัตรูพืช และในการไล่ยุง เมื่อเราเข้าสวนมานะครับ เราไม่มีอะไรมาไล่ยุง หรือเราไม่มีอะไรมาไล่แมลงศัตรูพืชต้นพืชของเรานะครับ ในการทำน้ำยาไล่แมลงศัตรูพืช เราใช้ใบสาบเสือเป็นส่วนผสมเลยครับ เพราะว่าใบสาบเสือเมื่อฉีดพ่นไปที่ใบพืชแล้ว ใบพืชของเราจะมันแบบนี้เลยนะครับ ใบสาบเสือจะมีกลิ่นเฉพาะตัว และมีน้ำมันอยู่ในนี้นะครับ จะไปไล่แมลงศัตรูพืชแบบได้ผลดีเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม ในการไล่แมลงศัตรูพืช สูตรใบสาบเสือนี้นะครับ ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิด ไม่เป็นอันตรายต่อเรา ปลอดสารพิษ และประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้เยอะเลยครับ